กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe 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 ให้มิมี่ด้วยนะคะ ถึง1 ล้าน subscribe สวัสดีค่ะ มิมี่ค่ะ Mimi light lovely นะคะ วันนี้ก็เจอกันนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง เราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวในจักรวาลนี้นะคะ มนุษย์เราไม่ได้อยู่ในเผ่าพันธุ์เดียวในจักรวาลมีสิ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในจักรวาลอยู่เผ่าพันธุ์เดียวนะคะ ยังมีอีกหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนสปีชีส์หรือเผ่าพันธุ์นะคะที่เราไม่รู้นะคะ ทำไม คำเตือนนะคะ ก็คือใครที่จะมาดูคลิปนี้ก็เปิดใจกว้างหน่อยนะคะ คลิปนี้ก็คืออาจจะไม่เหมือนใน ข้อมูลตามท้องตลาดทั่วไปหรือในสื่อข่าวใดๆนะคะ หรือแม้แต่นาซ่าหรือนักวิทยาศาสตร์ใดๆอะไรอย่างนี้ดิฉันไม่ได้เก่งกว่า นักวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ มันเรื่องราวมันลึกซึ้งมากมายนักนะคะ เกี่ยวกับผู้ควบคุมโลกนะคะ ก็ขอให้เปิดใจฟังนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเปิดกว้างเปิดโลกนะคะ เพื่อที่จะรับข้อมูลใหม่นะคะ ใครที่ ยอมเปิดใจฟัง ยอมเปิดใจข้อมูลที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ไม่เหมือนท้องตลาดหรือ นาซาเขาไม่เห็นบอกเลย นักวิทยาศาสตร์เขาไม่เห็นบอกเลย มึงนี่อะไรเนี่ย มึงเก่งกว่านาซาเหรอทำไมถึงรู้ดีจังอะไรเงี้ยก็ ดิฉันรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ ก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ ที่มาฟังและขอให้เปิดใจฟังนิดนึงนะคะ ว่า สิ่งที่ดิฉันจะพูดมันเหนือธรรมชาติมันเหนือที่โลก และสื่อต่างๆ และในตามท้องตลาด ที่พวกคุณไม่เคยได้ยินมาก่อนมันน่าเหลือเชื่อนะคะ ก็ขอให้เปิดใจฟังนิดนึงนะคะ ใครที่อยู่ในกลุ่มศึกษาเพื่อพัฒนาจิตด้วยฮิวก็ ค่อนข้างจะเข้าใจดิฉันนะคะ ส่วนใครที่อยู่รอบนอกไม่ได้ฟังในกลุ่ม นี้ก็จะด่าดิฉันว่าเมากาววางถุงกาวลงก่อนบ้าหรือเปล่าอีบ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เพราะคุณไม่มีความรู้พื้นฐานนะคะ ก็เป็นมนุษย์สามมิติ โดย จริงแท้แน่นอนไม่โดยที่ไม่มีข้อมูลเลยนะคะ ก็ <coughs> ฟังคำเตือนของดิฉันด้วยนะคะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะว่า เราไม่ได้อยู่ใน โดดเดี่ยวในจักรวาลนี้นะคะ ยังมีอีกหลายสปีชีส์นะคะมนุษย์ต่างดาวอีกหลายสายพันธุ์นะคะ อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ทำไมเราถึงมองไม่เห็นเราถึงส่ง กล้องส่องทางไกลไปกล้องของนาซาหรือใคร ก็แล้วแต่ส่งออกไปนอกโลกทำไมถึงไม่เห็นมีสิ่งมีชีวิตเลยนะคะก็เพราะว่า เทคโนโลยีของเรามันต่ำนะคะการที่จะส่งไปดูในดาวต่างๆนะในกล้องที่แบบว่ามันล้าหลังมันล้าสมัยอ่ะเขาที่เป็นผู้ควบคุมในดาวนั้นนะคะเขาสามารถให้เราเห็นในสิ่งที่มันเป็นสามมิตินะคะ ไม่ได้เห็นความจริงนะคะและ ทำไมเราถึงไม่เห็นมนุษย์ต่างดาวหรือต่างสปีชีส์นะคะเพราะว่าเราอยู่ในมิติที่3นะคะอยู่คนละมิติกันนะคะเหมือนเรากับผีกับเทวดากับพญานาคอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ต่างมิติกันเหมือนกันนะคะมันก็คือมันไม่เห็นกันเพราะสิ่งนี้นะคะมันไม่ได้ <coughs> มันไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่เห็น ส่งกล้องส่งใครออกไปในจักรวาลนี้แล้วมันจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่นะคะเพราะว่าเราอยู่กันต่างมิตินะคะต่างมิติคนละมิติคนละความถี่กันนะคะเรื่องนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ เถียงกับตัวเองนะคะแล้วก็ <coughs> เอามาให้มนุษย์พูดให้มนุษย์ฟังนะคะว่าไม่เห็นแสดงว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตหรอกในจักรวาลนี้มีแค่เราดาวมนุษย์ดาวโลกแค่นั้นที่มีสิ่งมีชีวิตออกไปนอกโลกนอกจักรวาลทำไมไม่เห็นมีอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งก็คือมนุษย์ยังมีความคิดลบอยู่นะคะไปเห็นดาวนู้นดาวนั้นดาวนี้ที่เห็นมีสิ่งชีวิตที่สวยงามอะไรก็จะคิดลบก็คือคิดที่จะครอบครองดาวนู้นดาวนั้นดาวนี้คือความคิดลบของมนุษย์นะคะเขาก็เลยส่งกล้องอะไรไปเขาคู่ที่มีอำนาจเหนือกว่าหรือฉลาดกว่าก็จะเห็นเป็นดาวเคราะห์ที่เป็นตะปุ่มตะป่ำและไม่มีสิ่งมีชีวิตเห็นในสิ่งที่เขาอยากให้เราเห็นนะคะ <coughs> ขอบอกเลยนะคะว่าดาวทุกดวงนะคะมีสิ่งมีชีวิตหมดทุกดวงนะคะไม่ใช่ว่าแม้แต่ดาวเล็กดาวน้อยนะคะก็มีสิ่งมีชีวิตมีสิ่งที่เป็นสปีชีส์อาศัยอยู่นะคะไม่ว่าสปีชีส์นั้นจะเป็นรูปร่างแบบไหนก็มีหมด มีผู้ครอบครองมีผู้อาศัยอยู่ในดาวนั้นหมดนะคะ ที่มนุษย์มิติที่3เราไม่เห็นก็คือคนละมิติกันนะคะอยู่คนละมิติกันนะคะ ก็คือ งานที่ดิฉันจะทำก็คือ การ พาคนย้ายมิติยกระดับจิตให้ไปมิติที่4และย้ายไปมิติที่5นะคะถึงเวลานั้นนะคะเมื่อมนุษย์มีจิตวิญญาณที่สูงขึ้นนะคะไม่ใช่คิดลบคิดร้ายคิดจะครอบครองอะไรอย่างเงี้ย มันก็ จะได้เห็นพวกเขาเองนะคะเพราะว่ามิติมันก็คือ ความสูง ความต่ำของ จิตวิญญาณจิตสำนึกนะคะให้นึกภาพเพราะว่าสัตว์อยู่ในมิติที่2มนุษย์อยู่มิติที่3นะความต่ำความสูงของมิตินั้นมันต่างกันนะคะความจิตสำนึกนะคะ ก็ มนุษย์ก็ยังอยู่ในดีกว่าสัตว์นะคะแต่ว่ามนุษย์มีความคิดลบมีความโหดร้ายเช่นไปเห็นในสถานที่ใดๆแล้วก็คิดจะเป็นครอบครองในสถานที่นั้นนะคะไม่ลบเคารพในสถานที่นั้นอะไรอย่างเงี้ย คิดครอบครองคิดลบคิดจะเป็นเจ้าของคิด แย่งชิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือมีความโหดร้ายนะคะจากอิมแพลนท์ที่มัน ครอบงำ ทางจิตวิญญาณของเราไว้นะคะว่า นั่นแหละค่ะก็คือพลังลบคิดลบคิดจะครอบครอง ความ อะไรอย่างเงี้ยความที่เป็นความโหดร้ายความโลภ โกรธหลงอะไรมีมากนะคะพลังลบความคิดลบ และอีกมากมายของมนุษย์มิติที่3นะคะมันทำให้ไม่เห็น ในจักรวาลไม่เห็นสิ่งใดที่มันมีสิ่งมีชีวิตเลยนะคะแต่ที่จริงแล้วนะคะเขาอยู่กันเต็มจักรวาลไปหมดเลย ในมิติที่4นี่ก็คือมีสงครามกันบ้างมีสงครามอนุรกี ทะเลาะกันกับ <coughs> พีเอเดียนตอนนี้อะไรเยอะแยะมากมายเยอะแยะปั่นป่วนกันไปหมดแต่มนุษย์มิติที่3ไม่รู้เรื่องนะคะ ก็นั่นแหละค่ะก็คือมันอยู่คนต่างคนต่างละมิติกันนะคะมันก็ ถึงไม่เห็นกันและกันเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ และ สิ่งมีชีวิตนอกโลกนะคะก็ได้เข้ามายังโลกใบนี้มากมายนะคะพูดถึงได้ก็คือมนุษย์ต่างดาวนะคะก็อยู่กันเต็มโลกไปหมดหรืออาจจะอยู่เต็มท้องฟ้าหรืออาจจะอยู่ใต้ดินหรืออาจจะอยู่ปะปนกับมนุษย์แล้วนะคะแต่เราไม่เห็นเขาก็คือ เราอยู่ต่างมิติกับเขานะคะบางทีเขามีกายหยาบบางทีเขาสามารถแปลง กายเขาให้มองไม่เห็นก็ได้นะคะความฉลาดของเขามันมี มากกว่าเราหลายร้อยหลายพันหลายล้านเท่านะคะ เทคโนโลยีของเขาพัฒนามากกว่ามนุษย์ไปเป็นล้านปีนะคะซึ่งมนุษย์ตามไม่ทันแน่ๆค่ะจะตามยังไงก็ตามไม่ทันหรอกค่ะเพียงแค่ขอแค่มนุษย์ได้พัฒนาไปขึ้นไปเรื่อยๆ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 อย่ามีอะไรมาล้างโลกอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นพอแล้วนะคะตอนนี้นะคะก็ เหมือนโรมเรียเหมือนแอตแลนติสจากแต่ก่อน ที่อยู่บนโลกบนพื้นผิวโลกนะคะก็อยู่เป็นมนุษย์เป็นมิติที่3นะคะตอนนี้เขาย้ายไปในมิติ 144 ของโลกคู่ขนานของโลกนะคะเขาก็ได้ย้ายจากมิติที่3ไปเป็นมิติที่5เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือจิตวิญญาณของเขาสูงขึ้นนะคะ ไม่ได้มา ลบราค่าควันความโหดร้ายความคิดลบ อะไรมากมายอ่ะดิฉันอธิบายมันมนุษย์มิติที่3มันก็ มากมายขนานับเลยอธิบายไม่ถูกกับ การคิดลบคิดอยู่ในกรอบใครที่คิดนอกกรอบก็คือบ้าเพี้ยน นะคะนั่นแหละค่ะก็คือผู้ควบคุมโลกเขาก็ตีกรอบให้เราไว้ไงคะเหมือน อธิบายมาหลายคลิปแล้วเหมือนกาลเกตที่ย้อนไปในอดีตอะที่ ผัวต้องมีอำนาจมากกว่าเมียแล้วกาลเกตเขาย้อนไปโดยที่ ทำไม่เหมือนในชาวอยุธยาก็หาว่านางบ้าอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกันนะคะดิฉันมาพูดเรื่องแบบนี้โดยที่ผู้คนที่มาฟังคลิปนี้ที่ไม่ได้เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนหรือเขาไม่มีใครทำกันหรือว่าเธอเก่งกว่านาซาหรือนักวิทยาศาสตร์เหรอถึงรู้ดีจังอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็กลุ่มดิฉันคือกลุ่มศึกษาเพื่อพัฒนาจิตด้วยฮิวนะคะมีคำมากมายคำที่มนุษย์ต่างดาวเขาพูดไว้บอกไว้และสื่อสารกับมนุษย์มากมายเลยนะคะรู้ว่าเขาคิดอย่างไรคิดทำไมมาทำไมมาเพื่ออะไร นะคะความรู้สึกนึกคิดเขาพูดกับเราเขาพูดอย่างไรมีในกลุ่มนั้นหมดนะคะ ถ้าคนจะถามว่าดิฉันรู้ได้อย่างไรนะคะก็คือในข้อความที่ being หรือมนุษย์ต่างดาวเขาได้พูดกับมนุษย์ไว้นะคะถ้าใครสนใจก็เข้าไปในกลุ่มศึกษาเพื่อพัฒนาจิตด้วยฮิวและไปศึกษาต่อได้นะคะ ก็อยากจะบอก อยากจะให้ความรู้อยากจะออกมาเปิดเผยว่า มนุษย์ต่างดาวหรือสิ่งมีชีวิตนอกโลกนะคะเขามีกันเยอะมากมายเลยใครดูวาเล Alian นะคะก็จะเห็นนะคะเห็นภาพมันก็คือเป็นแบบนั้นนะคะดาวทุกดวง ทุกกาแล็กซี่ทุกดวงมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในดาวนั้นนะคะทุกดวงเลยนะคะเพียงแค่เราอยู่ในมิติที่3ที่มองไม่เห็นเขาเท่านั้นและเขามีเทคโนโลยีที่สูงกว่าเขาเราส่องกล้องนาซาส่องกล้องอะไรไปน่ะเขาจะให้เห็นเราเห็นในภาพที่เขาอยากเห็นก็ได้เพราะว่ากล้องนั้นนะคือมันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแบบพูดง่ายๆก็คือโง่อภิมหาโคตระโง่สำหรับพวกเขานะคะพวกต่างดาวพวกเขานะคะ สามารถสร้างยานบินมาหาที่ บนโลกนี้แต่มนุษย์ยังไม่สามารถที่จะสร้างยานบินจานบิน หรือใครหรือ สิ่งมีชีวิตไปเหยียบ ดวงจันทร์จูปิเตอร์อะไรนะดาวพฤหัสดาวเสาร์ได้นะคะได้แก่ส่งกล้องไปเท่านั้นแต่มนุษย์จริงๆไม่สามารถไปเหยียบนั้นได้เพราะว่าร่างกายสภาวะของร่างกายที่เป็นมนุษย์ไม่สามารถที่จะไปอยู่ในอวกาศที่ไม่มีออกซิเจนได้นะคะก็นั่นแหละค่ะก็คือเขาฉลาดกว่าเรานะคะ ทีนี้ก็เปิดใจนะคะดิฉันไม่ได้เก่งกว่านาซานะคะบางทีนาซาหรือนักวิทยาศาสตร์ก็เป็นพวกของฝ่ายมืดนะคะมนุษย์ต่างดาวฝ่ายมืดนะคะเขาอาจจะรู้เรื่องใดๆก็ได้แต่เขาก็ปกปิดเราไม่ให้เรารู้มากถ้าเรารู้มากเราจะเป็นคนฉลาดมากนะคะส่วนพวกเขาน่ะรู้อยู่แล้วแต่เราการเปิดเผยให้ข้อมูลเกี่ยวกับมนุษยชาติโลกอ่ะมันทำให้มนุษย์ฉลาดเกินไปและควบคุมไม่ได้นะคะมันอาจจะมีบ้างใน สาขาวิทยาศาสตร์ใดๆหรือนาซา บางพวกนะคะนาซามี2พวกนะคะพวกที่แท้ที่ว่าไปสำรวจจริงๆกับนาซาพวกที่โกหกมนุษยชาตินะคะก็ มนุษย์ก็ต้องใช้วิจารณญาณโดยการแยกแยะโดยอาจจะแยกแยะไม่ออกนะคะคือเชื่อหมดนะคะ คือเขาบอกอะไรมาก็เชื่อหมดนะคะนั่นคือสิ่งที่มนุษย์ มิติที่3เป็นนะคะคือพร้อมใจที่จะถูกให้เขาตีกรอบนะคะอะไรที่เขาพูดมาเรื่อยๆเรื่อยๆว่ามันเป็นจริงอะเริ่มทดลองว่ามีสิ่งชีวิตนู่นนั่นนี่นั่นนี่ มนุษย์พร้อมที่จะเชื่อหมดใช่ไหมคะและพร้อมที่จะเชื่อสิ่งที่เขาโกหกเหมือนกันนะคะนั่นแหละค่ะก็ <coughs> มันแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนด้วยนะคะที่จะแยกแยะ ความ จริงหรือไม่จริงนะคะ ค่ะก็ อยากจะฝากเรื่องอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้ไปมิติที่4มิติที่5เพื่อที่จะได้เห็นพวกเขาพวกเราพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะได้ไปเห็นพวกเขาว่าดาวทุกดวง มีสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนะคะมีสปีชีส์มีสิ่งมีชีวิตทั้งหมดแต่เรามองไม่เห็นเพราะว่ามันอยู่ต่างมิติกันเท่านั้นคือพูดง่ายๆคือพวกเราโง่อะค่ะนั่นแหละค่ะคือชอบพูดตรงๆชัดๆจี้ใจดำดีนะคะก็คือพวกเราโง่นะคะ ก็ ผู้ควบคุมโลกเขาไม่อยากให้เราฉลาดมากค่ะแต่ตอนนี้นะคะก็คือมันกำลังจะพังทลายลงแล้วนะคะโดยที่มนุษย์ต่างดาวฝ่ายดีเขามาช่วยเหลือเรานะคะที่อยู่ในรอบนอกเต็มโลกกันไปหมดจอดยานกันครอบคลุมโลกกันไปหมดแต่พวกเราไม่เห็นเองนะคะพวกเราเชื่อ ว่า มันไม่มีมันไม่เห็นก็เหมือนกับผีนะคะมีอยู่เต็มโลกเลยแต่เราไม่เห็นเหมือนกันค่ะกับมนุษย์ต่างดาวที่เขาอยู่เต็มโลกแต่เราไม่เห็นเหมือนกันแต่ส่วนน้อยที่คนจะเห็นยานใช่ไหมคนจะเห็นผีมากกว่านะคะเพราะว่าผีมันคือมนุษย์ที่ตายไปแล้วนะคะแต่ว่า มนุษย์ต่างดาวอะไรอย่างเงี้ยที่เขาไม่ให้เราเห็นก็เพราะว่าเขามีจิตที่สูงกว่านะคะ มนุษย์ต่างดาวฝ่ายดีนะคะเขาจะไม่มาให้เราเห็นเพื่อที่จะ ยกย่องเขาเป็นพระเจ้ายกย่องอะไรอย่างนี้นะคะแต่มนุษย์ต่างดาวฝ่ายมืดนะคะเขาจะตรงกันข้ามนะคะเขาจะยินดี พร้อมใจและ ให้มนุษย์เรียกตัวเองว่าเทพนะคะและ ยกย่องเชิดชูเขาให้เป็นเทพเจ้าหรือสิ่งที่สูงส่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือตรงกันข้ามกับฝ่ายดีนะคะฝ่ายมืดก็คือ นั่นแหละค่ะก็คือเขาต้องการที่จะเป็นใหญ่และครอบครองโลกใบนี้และเห็นมนุษย์เป็นทาสนะคะไม่อยากให้มนุษย์ฉลาดนะคะดิฉันก็ เข้าไปดูในกลุ่มมนุษย์ต่างดาวเยอะแยะมากมายหลายกลุ่มนะคะก็ พอมองออกนะคะว่า มีกลุ่มมนุษย์ต่างดาวที่เป็นมนุษย์ต่างดาวแท้ๆนั่นแหละเขา สร้างกลุ่มมานะคะแล้วเขาก็มองออกว่าอันนี้ไม่ใช่ฝ่ายดีหรอก นั่นแหละค่ะแต่เขาก็ครอบคลุมครอบครอง โลกของอินเทอร์เน็ตและสื่อมากมายเขาอยู่มานานไงคะเขาครอบคลุมครอบครองและ พูดกรอกหูแล้วก็ให้ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตให้กับมนุษย์นะคะว่า เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งเรามองออกนะคะว่า นั่นคือมนุษย์ต่างดาวฝ่ายไม่ดีนะคะเขาอาจแต่มนุษย์ธรรมดาอาจจะมองไม่ออกนะคะแต่ว่า เราก็ไม่ได้บอกว่าเราเก่งเกินอะไรเงี้ยแต่มันเป็นความสามารถพิเศษของตัวเองนะคะสามารถแยกอะไรแยะอะไรผิดชอบชั่วดีนะคะแม้แต่ที่เราคุยกับมนุษย์ต่างดาวแท้ๆนะคะเรายังเถียงกับมนุษย์ต่างดาวเลยนะคะ แต่คนอื่น 90% ของโลกใบนี้นะคะก็คือชื่นชมยืนยอ ห่อหมดยินดีแล้วก็เชื่อ 100% ไม่ได้เชื่อ 100% หรอกเชื่อ 1000% นะคะ แค่ได้ยินว่าเขาเป็นมนุษย์ต่างดาวก็คือไม่มีความพิจารณาอะไรทั้งนั้นนะคะพวกคุณก็คือเชื่อแล้วก็เชื่อเขาทุกอย่างในการที่เขาพูดใครที่สื่อได้ในต่างๆนะคะดิฉันฟังอ่านข้อความที่เขาสื่อมาแล้วโอ้ อันนี้ก็ ค่อนข้างจะไปทางฝ่ายมืดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้บอกว่าเขาติดต่อไม่ได้จริงนะแต่ว่าค่อนข้างจะไปทางฝ่ายมืดมากกว่าอะไรเงี้ยส่วนนั่นแหละค่ะก็คือคนก็นั่นแหละคนที่ยังอยู่ในมิติที่3อยู่ จะบอกอะไรให้ไหม <laughs> คุยกับ being ท่านหนึ่งนะที่เราเคยคุยประจำแหละ เขาบอกว่าก็มนุษย์มันโง่ไงก็มนุษย์มันหลอกง่ายหลอกไปทางไหนก็ได้ ก็อยากโง่เองช่วยไม่ได้นี่คือคำพูดของ being นะคะ จริงๆนะคะที่เขาบอกนะคะก็ เราคุยกับเขาแล้วเขาบอกให้เราไปทางอื่นทางที่มันเป็นฝ่ายมืดทางที่หลอกให้เรา ปลุกระดมคนให้เกิดพลังลบอะไรอย่างเงี้ยหรือไปในทางที่มันเป็นลบๆนะคะก็เราไม่เชื่ออะไรเงี้ยเราไม่เชื่อแล้วเราก็ด่าเขากลับเลยเงี้ยพอด่าไปด่ามานะคะเขาก็เลยยอมรับออกมาว่าก็มนุษย์พวกนั้นมันโง่นี่ ก็มันโง่ บ้ามนุษย์ต่างดาวจนไม่มีสติ จนมันไม่มีสติไม่มีอะไรเลยบ้าความบ้าคลั่งของมนุษย์มันทำให้มนุษย์มันมองไม่เห็นความจริงไอ้พวกโง่ดูเขาด่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ เขาด่าแล้วพวกเผ่าพันธุ์เธอดีนักหรือไงอะไรอย่างเงี้ยอีพวกโง่ไอ้พวกโง่พวกนั้นน่ะ ก็มันอยากโง่เองนี่ มีแต่ความบ้ามนุษย์ต่างดาวไม่มีความรับรู้ผิดชอบชั่วดีอะไรเลย นี่คือคำพูดของ Being นะคะ ก็ดิฉันก็นี่คือนะดิฉันเป็นคนไม่ได้บ้ามนุษย์ต่างดาวแต่บังเอิญได้คุยไงแล้วคุยแล้วก็ จับทางได้ว่าไอ้ที่คุยอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ฝ่ายแสงมันไม่ใช่ฝ่ายดีนะคะก็ นั่นแหละ แทบจะ 99.99% ของมนุษยชาติมั้งที่ตรงข้ามกับดิฉันนะคะฉันอาจจะเป็น 1 ถึง 2 3% ที่เป็นคนแยกแยะได้นะคะไม่ได้ชมตัวเองนะแต่เขาก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า มนุษย์ต่างดาวเขาด่ามนุษย์โลกเราแบบนี้รู้ไหมคะโอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวคลิปจะยาวนะคะ ก็คือเขาก็อยู่กันเต็มโลกนั่นแหละค่ะอยู่บนฟ้าอยู่บนพื้นดินบนอยู่ใต้ดินนะคะอยู่กันแต่มันอยู่คนต่างคนละมิติเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวเรา ก้าวเข้าไปสู่มิติที่4มิติที่5เดี๋ยวเราก็จะเห็นเขาเองนะคะไอ้นาซานักวิทย์อะไรไม่มองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็มันอยู่คนละต่างมิติกันไง <coughs> พิสูจน์อะไรล่ะพิสูจน์ไปก็คือเราก็เทคโนโลยีไม่ทันเขาหรอก ถ้ามนุษยชาติ ไม่พัฒนาจิตวิญญาณให้สูงขึ้นแต่อยู่แต่ในมิติที่3พัฒนาแต่เทคโนโลยีเนี่ยเขาไม่ให้ออกจากโลกใบนี้หรอกค่ะเขาไม่ให้ออกไปเห็นสิ่งที่สวยงามนอกจักรวาลหรอกค่ะเดี๋ยวก็ไปคิดที่จะยึดครองดาวคนนู้นคนนั้นคนนี้คิดร้ายอะคิดลบคิดร้ายคิดเหมือนแบบว่าฝ่ายมืดอะ นั่นแหละเขาไม่ให้มนุษย์ ไปเห็นหรอกอะไรแบบนี้ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะว่าเขาอยู่กันเต็มโลกเขาอยู่ในดาวทุกดวงเขามี ในดาวทุกดวงนะคะแต่เราจะเห็นหรือไม่มันอยู่ที่การอัพ เกรดจิตวิญญาณไปสู่มิติที่4มิติที่5ให้จิตวิญญาณเราสูงขึ้นนะคะโอเควันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe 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 ด้วยนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย